ตรงนี้กำลังลงมือซ่อมจักรยานนะครับจักรยานปั่นมาได้ตั้งแต่เช้า ยังบ่ายสามรถเสียไปนะครับ ดูนะครับว่าซ่อมอะไรกันครับ โอมมี่หัวหน้าใหญ่ช่างซ่อมครับซ่อมไปแล้วครับ กับเจ้าของครับ
ให้ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยครับผู้ช่วย
ผู้ช่วยนั่งอยู่ข้างๆนี่ไง
ผู้ช่วยอยู่ข้างๆครับเอาครับ
เอาคราวนี้ไปไทยไหนดี
โอ้โห เพื่อนผม
ขึ้นไปประมาณ
เอาไว้ก่อนเนี่ยเอาไว้เนอะ รั่วนี่เอาไว้
เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
เอาสิทธิ์ว่าไงครับหัวหน้าอมครับ
ได้แล้วได้แล้วใกล้ได้แล้ว
ยังครับยังครับ
เหรอครับ เราจะเดินทางต่อได้ไหมครับ
อุปสรรคของเรา
เอาเป็นไรครับ
บอ
ร้อน
บอ
ไปช็อก
ทะลุถึงหัวใจเลยวะ
ทะลุถึงหัวใจ
โอ้ยทะลุเลย
ไปข้างหลังหัว
โอ้โห
เอาลองยกเลยยกเดียว
เลือดออกเลยนะครับ
นี่วะ
ลองยกดูยก
ยก
บอรู้แล้วไป
เนี่ย
บรู้กันเกียร์บดีเปลี่ยนมัน
น็อตนี่ก็ถอนน็อตที่อย่างนั้นน็อตอย่างนั้น
เกียร์ไอ้ตั้งเกียร์นั่นน่ะ
ถอดได้นะ ห้ามถอด
พอยัง
โอเค
ว่าไงครับช่างใหญ่ครับ
ไปก็ได้แผลหนึ่งครับไปแล้ว
ครับพร้อมครับเราจะเดินทางต่อครับ
นั่นกระเป๋านะ
กระเป๋านั้น
หัวหน้า เราปั่นจักรยานเต็มตัวที่จะรอแล้วครับ
เอาปิดคนนี้
ไกด์ครับไกด์เราไม่นำทีมเลยครับไกด์
ไป100 เมตรครับไปก่อนเลย
100 เมตรเลยเหรอ
โอ้โหไกด์เราไล่ไปก่อนเลยนะครับใครอยากนำก็นำก่อนนะครับ
เราไปเจอกันที่ร้านกาแฟตรงนี้
มีเหรอ
และกาแฟด้วยเหรอ
เนี่ย
ไม่กินนะกาแฟนะ
น่าจะ
มึงก็ถ่ายไว้โอมไอโย
นี่นะครับเราจะไปป้ายตรงนี้นะครับ
กาแฟถ้วยละ500เอาเหรอ
ร้านกาแฟ ภาษาเช็ดอ่านไม่รู้เรื่องนะครับแต่ว่า ไกด์บอกว่าอีกไม่เกิน100 เมตรนะครับ
ลองไหนแล้วนะปะ
หัวหน้าใหญ่อมครับ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้อยากถามความรู้สึก
จะบอกว่าวันนี้ ผมมีความรู้สึกดีครับ ที่ได้มากับเพื่อนๆแล้วอีก อย่างหนึ่งเดี๋ยวเราก็จากกันแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเราก็ไม่ได้เจอหน้ากันแล้ว
ครับผมเรา
โชคดีครับ
ครับผม สู้ๆครับ
สู้ๆ ไปแล้วนะ
ครับผม ผมเป็นมือกล้องผมถ่ายไว้เรื่อยๆนะครับวิวครับวิว ข้างทางนะครับสองข้างทาง โอ้รู้สึกว่าจะถ่ายไม่ได้แล้วครับผมต้องขอพักก่อนครับ